หมอคะสารสกัดจากใบแปะก๊วยมีประโยชน์จริงไหมในใบแปะก๊วยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีฟลาโวนอยด์มากกว่า ยี่สิบ ชนิดในสารสกัดจากใบแปะก๊วยอะ quercetin kaempferol พวกนี้ค่ะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือชื่อเทอร์ปีนแลคโตน คือมันเยอะมาก คือสารสกัดจากในใบแปะก๊วยเยอะมาก มันก็ลดความเสื่อมของเซลล์ค่ะ ลดการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ชะลอความชรา ลดการเกิดโรคสมอง และบำรุงหลอดเลือดได้ดีมากๆ เพิ่มเลือดไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้า เพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมอง โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดต่างๆ เช่นโรคหัวใจ โรค stroke เลือดไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าไม่ดี เป็นภาวะ Raynaud phenomenon นกเขาไม่ขันเลย อะไรอย่างเนี้ยช่วยมากๆ แล้วมันมีสารต้านการอักเสบด้วยนะ มันชื่อว่ากลุ่มจิงกีติน อ่า จิงกีตินเนี่ยมันจะไปบล็อกสารโพสตาแกลนดิน สารตัวนี้ทำให้มีการอักเสบค่ะ ก็ทำให้ลดการอักเสบในร่างกาย งั้นจากคุณสมบัติทั้งหมดเหล่านี้ก็เลยช่วยได้หลาย ๆ อย่าง